สวัสดีค่ะ พี่เก่งกรีนโปรนะคะ วันนี้พี่มีเรื่องจะมาแชร์กับพวกเราเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจที่ Gen สอง ไม่ทำธุรกิจต่อจากคุณพ่อคุณแม่จะต้องวางแผนยังไงเพื่อจะ exit ออกนะคะ เรื่องราวก็มีอยู่ว่าครอบครัวเนี้ยค่ะก็คุณพ่อคุณแม่ทำธุรกิจมานานนะคะ ยี่สิบ กว่าปีพอมาถึง Gen สอง นะคะ ลูกๆทั้งสามคนก็ไม่อยากทำธุรกิจต่อจากคุณพ่อคุณแม่นะเนื่องจากว่าธุรกิจของคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเหล็กนะคะค่อนข้างจะเป็นอุตสาหกรรมที่หนักนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็เลยมองว่าเออจะขายธุรกิจออกนะคะก็เลยมองหาเอเจนซี่ที่จะ match ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะคะทีนี้ค่ะก็ได้มีการดีลกันและทางฝั่งผู้ซื้อนะคะเขาก็เข้ามาดูโรงงานแล้วก็เข้ามาดูข้อมูลต่างๆทางฝั่งผู้ขายเองก็มีเอเจนต์ในการที่จะติดต่อประสานงานเช่นกันนะคะตอนนี้ทั้งสองฝั่งเองก็ได้มีการดูข้อมูลแล้วก็ประเมินราคากันแล้วนะคะลูกค้าติดต่อพี่เก่งเข้ามาเนื่องจากว่าตอนที่เอเจนซี่ที่ทางฝั่งผู้ซื้อนะคะเขาก็เข้ามาดูข้อมูลก็ปรากฏว่างบผู้สอบบัญชีเนี่ยค่ะที่ได้มีการส่งที่ ดี บี ดี กับส่งที่สรรพากรนะคะเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะคะพี่เก่งก็เลยต้องถามลูกค้าว่างบชุดสรรพากรแตกต่างจากชุดจริงเท่าไหร่ลูกค้าก็ไม่มีข้อมูลเช่นเดียวกันนะคะได้แต่บอกพี่เก่งว่ายอดขายทั้งหมดเลยค่ะเขาคิดว่าเขามีกำไรที่เหลือจริงๆต่อปีประมาณสัก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่พอไปดูงบผู้สอบจริงๆนะคะที่ส่งสรรพากรส่งกระทรวงพาณิชย์ทุกปีกำไรแต่ละปีก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะบางปีก็พอมีกำไรบ้าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ บางปีก็ขาดทุนนะคะเนื่องจากว่าในอดีตที่ผ่านมาก็ได้มีการทำบัญชีสองเล่มนะคะช่วงหลังๆสัก ห้าหก ปีที่ผ่านมาก็เริ่มปรับมาเป็นบัญชีเล่มเดียวแล้วเนื่องจากว่าลูกค้าต้องการใบกำกับภาษีมากขึ้นก็จะทำให้ข้อมูลที่มันผิดมาในอดีตก็ยังพันมาถึงปัจจุบันนะคะเรื่องสต็อกเองก็ยังมีความ error อยู่ในระบบนะคะเนื่องจากของจริงกับตัวเลขที่อยู่ในงบผู้สอบสต็อกก็ต่างกันค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วก็เรื่องของลูกหนี้เจ้าหนี้กรรมการก็ยังมีอยู่ในงบเช่นเดียวกันนะคะพอถึงหน้าจุดวันหนึ่งที่อยากจะขายกิจการก็จะเป็นประเด็นของทางผู้ถือหุ้นชุดเก่านะคะที่ไม่สามารถที่จะออกได้เนื่องจากว่าข้อมูลที่ผ่านมาไม่สามารถที่จะส่งต่อให้กับผู้บริหารที่จะเข้ามาบริหารงานใหม่ได้นะคะทีนี้ค่ะลูกค้าก็เลยให้พี่เก่งเนี่ยช่วยในเรื่องของการทำข้อมูลชุดจริงขึ้นมานะคะว่าจะต้องปรับตัวได้ยังไงเพื่อให้มันอยู่ในใกล้เคียงที่เกิดขึ้นหรือว่าที่ทางผู้บริหารบริหารงานจริงๆภายในนะคะพี่เก่งได้มีการติดต่อทางสำนักงานบัญชีที่เก่านะคะเพื่อจะขอข้อมูลแล้วก็ดูเรื่องของเอกสารต่างๆนะคะแล้วก็ทำสต็อกขึ้นมาใหม่นะคะจากการตรวจนับสินค้าจริงเลยแล้วก็ไล่ข้อมูลทุกอย่างใหม่ทีนี้ข้อมูลที่ส่งให้ทางผู้ประเมินนะคะทางผู้ซื้อผู้ขายก็ได้มีการดูราคากันเนื่องจากการควบคุมภายในไม่ดีนะคะราคาก็เลยออกมาไม่ค่อยได้ราคาเท่าไหร่นะคะเนื่องจากคนซื้อใหม่ก็ต้องเข้าไปปรับปรุงระบบค่อนข้างจะเยอะนะคะเดี๋ยวพี่เก่งขออธิบายนิดนึงนะคะว่าจุดไหนบ้างเขามองว่าราคาที่เขาให้เขาให้ต่ำเนื่องจากอะไรนะคะแล้วก็ประเด็นอะไรบ้างที่ควรจะต้องมีการปรับปรุงถ้าเกิดในอนาคตที่น้องๆหรือว่าทางผู้บริหารที่ต้องการจะขายธุรกิจจะต้องมีการเตรียมตัวก่อนที่จะ exit ออกนะคะประเด็นแรกค่ะเรื่องของการควบคุมภายในนะคะเรื่องระบบบัญชีค่ะที่นี่เขาไม่ได้มีระบบบัญชีใช้งานเลยนะมีใช้โปรแกรม Express หนึ่งตัวนะคะแต่ว่าก็เอาไว้แค่เปิดใบกำกับภาษีขายอย่างเดียวนะคะ ไม่มีการบันทึกซื้อนะคะ ไม่มีการทำเรื่องสต็อกในระบบ ก็ทำให้ไม่มีข้อมูลเรื่องของการควบคุมสต็อกนะคะ ไม่มีเรื่องของการทำ costing แล้วก็ข้อมูลทุกอย่างก็ไม่มีการจัดเรียงอย่างเป็นระบบนะคะ เอกสารทั้งหมดก็มีการใส่ตะกร้าตะกร้าแล้วก็ส่งให้สำนักงานบัญชีเดือนละครั้งเพื่อเอาไปทำภาษีไปทำบัญชีเองนะคะ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ทางผู้ซื้อเขาก็ต้องมาวางระบบบัญชีกันใหม่นะคะนี่ก็เป็นต้นทุนหนึ่งอย่างที่เขาจะต้องลงทุนเพิ่ม มาดูเรื่องของการบริหารงานทั่วไปค่ะ เนื่องจากว่าเจ้าของเดิมเนี่ยนะคะ บริหารงานด้วยตัวเอง ทุกอย่างรันด้วยตัวเองของเจ้าของทั้งหมด ไม่มีเรื่องของโครงสร้างขององค์กรนะคะ ไม่มีโครงสร้างการบริหารงาน จากเจ้าของบริหารงานก็จะกลายเป็นพนักงานระดับล่างที่เป็น worker เลยนะคะ ก็มีแค่หัวหน้างานคนเดียวที่ต้องดูทุกอย่างเหมือนกัน ก็เลยทำให้เรื่องของโครงสร้างองค์กร เรื่องของการบังคับบัญชาไม่มีเลยนะคะ อันนี้ก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งที่เขาจะต้องมีการสร้างทีมงาน แล้วก็สร้างโน้ตฮาวสร้างเรื่องของการเรียนรู้ระบบงาน แล้วก็มีการจัดระบบการบริหารงานกันใหม่นะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราก็ต้องเตรียมตัววางแผนด้วยเหมือนกันนะคะ ประเด็นที่สามค่ะที่ผ่านมานะคะ เจ้าของกิจการนะคะ กับตัวบริษัทนะคะใช้เงินปนกันมากเลยนะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้แยกกระเป๋าระหว่างกรรมการกับบริษัทนะคะ กรรมการอยากใช้เงินก็มีการถอนเงินออกไปใช้โดยที่ไม่มีการควบคุมภายในเลยนะคะ ก็ใช้เงินปนกันมากทำให้ระบบการเงินก็ค่อนข้างจะไม่เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ต้องมีการเคลียร์ตัวเลขกันใหม่ว่าหนี้สินทรัพย์สินอะไรกันบ้างที่จะต้องเอามาจัดทำกันใหม่นะซึ่งพี่เก่งเองก็ทำได้แค่ระดับหนึ่งนะคะและจะต้องใช้เวลาในการจัดเตรียมข้อมูลอีกนิดหนึ่งด้วย ต่อมาค่ะประเด็นเรื่องของความปลอดภัยโรงงานมาตรฐานต่างๆนะคะ ที่นี่ค่ะเรื่องของความสะอาดนะคะความเป็นระเบียบ การจัดเรียงสต็อก การจัดเรียงของทั้งในโรงงานทั้งหมดนะคะ ก็ไม่มีการเตรียมเรื่องพวกนี้ไว้เลย ก็ทำให้ผู้ซื้อที่เขาเข้ามาดูนะคะเขาก็มองว่าจะต้องมาทำระบบเรื่องนี้เพิ่มเติมอย่างเยอะเลยนะคะ อีกอันนึงค่ะประเด็นต่อมาคือเรื่องของทรัพย์สินนะคะ ตั้งแต่ที่ผ่านมานะคะทางผู้บริหารและเจ้าของก็เป็นวิศวกรด้วยนะคะ ก็มีการทำเครื่องจักรเองด้วยมีการซื้ออุปกรณ์มาทำเอง ซึ่งทำให้ทรัพย์สินที่อยู่ในบัญชีนะคะ กับของจริงเนี่ยห่างกันเยอะ มีทรัพย์สินที่อยู่นอกระบบนะคะ กับในบัญชีค่ะ นอกระบบมีตัวทรัพย์สินมากกว่า ในทางบัญชีไม่ได้บันทึกเลยนะคะ เนื่องจากว่าในอดีตที่ผ่านมาอาจจะบันทึกบัญชีเป็นค่าใช้จ่ายไปแล้วนะคะ เพราะว่านักบัญชีก็ไม่รู้ว่าที่ซื้อมาน่ะซื้อมาทำอะไรนะคะ อาจจะไม่ได้มีการบอกเขาว่าเป็นการสร้างทรัพย์สินใหม่ ก็ลงเป็นค่าใช้จ่ายไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็ทำให้เรื่องของทรัพย์สินเองก็ขาดหายจากระบบเยอะนะคะนี่ทำให้ก็ต้องมีการบันทึกทรัพย์สินเข้ามาใหม่ แล้วก็มีการคิดค่าเสื่อมใหม่ด้วยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยค่ะก็จะเป็นประเด็นที่ทางผู้ซื้อนะคะเขาก็มองว่าเขาจะต้องเข้ามาจัดระบบใหม่ มีการลงระบบ มีการเรื่องของต้องทำการบริหารจัดการใหม่นะคะทำให้ตรงนี้ค่ะเป็นส่วนหนึ่งที่ราคาของการประเมินรอบนี้ก็ถูกตัดออกไปด้วยนะคะ ทีนี้พอมาถึงดีลสุดท้ายที่เขาจะต้องมีการเจรจาราคาซื้อขายกันนะคะ ปรากฏว่าค่ะราคาที่ทางผู้ซื้อเสนอให้เนี่ยทางผู้ขายไม่ happy กับราคาที่ทางผู้ซื้อเสนอให้ก็ทำให้ดีลนี้ไม่สามารถจบกันได้นะคะ ก็เลยทำให้ในเรื่องของตัว การซื้อการขายรอบนี้ก็ต้องมีการหาเอเจนซี่เจ้าใหม่ที่จะมา bid ราคากันใหม่นะคะ อันนี้ค่ะพี่เก่งก็อยากจะแชร์กับพวกเราทุกคนว่าในวันที่ผู้บริหารชุดเดิมนะคะไม่มีทายาทที่จะมารับช่วงต่อเราอยากจะขายกิจการนะคะ พอวันหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของระบบบัญชีการเงิน ระบบการบริหารงานหรือระบบการควบคุมต่างๆ ทั้งหมดที่พี่เก่งเล่าให้ฟังทั้งหมดนี้นะคะ วันหนึ่งที่เราจะออกจากธุรกิจเรามันก็ออกไม่ได้ เนื่องจากว่าราคาก็ไม่ทำให้เราสบายใจนะคะ เราก็มองว่าเราเองก็ยังต้องดูแลธุรกิจต่อไปอีกจนกว่าเราจะหาผู้ซื้อใหม่ได้นะคะ ก่อนจบคลิปนี้ค่ะพี่เก่งฝาก service ของกลุ่มกินโปรไว้นิดนึงนะคะว่าจะเป็นเรื่องของงานทำบัญชีงานสอบบัญชี งานจดทะเบียนออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ งาน อี อาร์ พี Odoo แล้วก็ อาร์ พี เอ ของ Orange Workforce นะคะ แล้วก็ก่อนจบคลิปนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพี่เก่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ